ทำน้ำจิ้มได้ไหมว่าคนดูเยอะอยู่นะ
ดูเยอะเหรอ
คนดูเยอะแต่ว่ายอดน้อยขายไปเถอะ อืม ทุกคนจ๋าช่วยกดแม่เกดหน่อยนะคะซอสปูเลเอาไปทานที่บ้านนะคุณพ่อคุณแม่ทานได้คุณลูกทานได้นะคะซื้อติดบ้านไว้ทำอาหารได้นะคะ อ่ารีบกดรีบสั่งรีบยืนยันจ้า รีบกดรีบสั่งรีบยืนยันกันเลย แม่เกดอ่านเม้นไม่ทันเลยลูกเม้นมันเยอะนี่ลูก แม่เกดอ่านไม่ทันเลยเม้นมากนะคะ แม่เกดอ่านไม่ทันนะคะแล้วก็รวบรวบรวบรวมไปเลยขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะคะ นะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณกำลังใจขอบคุณจริงๆค่ะแม่เกดขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณเจ้าของแบรนด์ขอบคุณ ความรู้สึกความห่วงใยขอบคุณคำพูดดีๆขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่เกดนะคะ แม่เกดขอแบบขอบคุณรวมๆไปเลยดีกว่ารวบๆไปเลยเพราะแม่เกดอ่านไม่ทันด้วยแล้วก็แม่เกดก็แบบ นะคะทุกคน ขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็ ขอบคุณ ไปแบบรวบยอดเลยเออขอบคุณทีเดียวไปเลยวะนะคะลูก ขอบคุณกำลังใจนะแม่เกดนั้น เอ็นแล้วอะทุกคนให้กำลังใจแม่เกดแต่บางทีแม่เกดอ่านไม่ทันนะลูกนะคะ แม่เกดอ่านไม่ทันนะจ๊ะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนจ้ารีบกดรีบสั่งรีบยืนยันจ้าโอ้โหยอดไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวมาขึ้นอีกรอบไหม เดี๋ยวมาขึ้นอีกรอบไหมทุกคนกดซื้อเลยกดสั่งเลยจ้ะ กดซื้อกดสั่งกันเลย กดซื้อกดสั่งได้เลยนะคะ สู้ๆค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นะคะขอบคุณทุกคนนะ
แม่ มีคนนึงบอกว่าแม่จะพูดเรื่องอื่นอะไรบ้างก็ได้ค่ะไม่เป็นไร เขาไม่ได้ซีเรียส
ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก แค่ทำงานแล้วก็เดินต่อแค่นั้น ไม่ได้คิดอะไรแล้วทุกคน ไม่มีอะไรที่ต้องคิดแล้วตอนนี้ไม่เกตก็ มันจะ ผิดแหละแต่ว่าก็ขอทำงานแล้วก็ ให้ตัวเองไปต่อแค่นั้น คือ ไปต่อคือ ต้องใช้ชีวิตอ่ะพูดง่ายๆแค่นั้นแม่เกดไม่ได้คิดอะไรนอกมากไปกว่านี้แล้ว เอาจริงๆนะคะแม่เกดไม่คิดอะไรแล้ว แม่เกดก็ใช้ชีวิตแค่ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็หลังจากนี้ก็ คือใช้ชีวิตตัวเองอะ เอาง่ายๆแม่เกดแค่ใช้ชีวิตตัวเองละ แม่เกดไม่มีอะไรละ แม่เกดไปงานบวชพี่บอลเหรอไปมาค่ะ ไปมาค่ะลูกนะคะ ขอบคุณทุกคนแหละขอบคุณทุกกำลังใจแหละ นะคะ แต่แม่เกดก็ต้องใช้ชีวิตถูกไหมจะให้แม่เกดนอนอยู่ในห้อง นอนอยู่ในห้องคนเดียวร้องไห้คนเดียว กินข้าวคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหม ถ้าไม่แม่เกดอยู่อย่างนั้นไม่กี่วัน แม่เกดก็ตุย แต่ถ้าแม่เกดออกมาทำงานขายของ เดินต่อหาเพื่อน หรือว่าอะไรที่ทำให้จิตใจดีขึ้น แม่เกดก็ทำหมดเอาจริง แม่เกดก็ทำหมดเพราะว่าแม่เกดต้องใช้ชีวิต แต่ถ้าไม่อยากใช้ชีวิตแล้วก็มีสองข้อมีใช้ชีวิตกับไม่ใช้ ถูกไหมคะ คนเรามีใช้ชีวิตกับไม่ใช้ ความเป็นจริงของมนุษย์ก็คืออยากใช้ชีวิตไหม หรือว่าต้องใช้ต่อไหมหรือว่าไม่ใช้แล้วแค่นั้น เกิดมาแล้วครบ มีมือมีเท้าคือครบ เราก็ต้องไปต่ออยู่ดีอ่ะ อ่า นะคะไปต่ออยู่ดี อ่าหลังจากนี้แม่เกดก็ทำงานเยอะๆแล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะไม่มีอะไรมาก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ ของทุกคนก็มีเหตุและผล นะคะมีเหตุและผลมากกว่า เอาจริงๆมีเหตุและผลทุกคนไม่ว่าจะครอบครัวไหนคนไหนทุกคนมีเหตุและผลของตัวเองหมดแหละ สุดท้ายแล้วก็ต้องมา ให้อภัยกันอย่างเดียวก็คือจบ การให้อภัยคือจบทุกอย่างแค่นั้น นะคะ การให้อภัยคือจบทุกอย่างแค่นั้นเลยแม่เกดไม่ได้คิดอะไรแล้ว แต่อย่าลืมกดซอสนะ กดซอสพูเลได้นะคะใครอยากอุดหนุนแม่เกดอยาก support แม่เกดด้วยการให้กำลังใจกดใจกดซอสไปทานที่บ้านได้นะคะ อ่าบอกตรงๆว่า ของเขาอร่อยจริง แม่เกดกินไก่ดาวไปสามใบเลยอ่ะ อืมนะ นะคะ ขอบคุณหนึ่งหมื่นกว่าคนค่ะ เริ่มใหม่นะแม่ขอบคุณครับขอบคุณคำพูดดีๆ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณที่ ให้แม่เกดยกขึ้นมาไปต่อ แค่นั้นเลย ไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นโดยอ่ะ ขึ้นเปล่า ไม่ขึ้นนะ อ๋อไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณค่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ทุกคนลองกดหรือว่ามันกดไม่ได้เลยว่ายังซื้อสินค้าได้สินค้าได้ไหมลูก นะคะ นะคะทุกคนจ๋า ยังกดสินค้าได้ไหม อ่าใครที่ยังไม่ไม่ลองกดลองกดให้แม่เกดหน่อยได้ไหมแม่เกดดูอยากรู้ว่ายังกดได้ไหมลูก ยังกดได้ไหมคะ น้องน้องลองกดดูว่ากดได้ไหมได้ใช่ไหม ยังกดได้ยังสั่งซื้อได้ไหมแต่เห็นยอดมันไม่ขึ้นไง หรือว่าตัวนี้มันจะหมดอันนั้นหรือเปล่า กดได้ใช่ไหมลูก อ๋อยังกดได้ขอบคุณค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ อืม นี่เลย กดเลยสั่งเลยยืนยันเลยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยสองแสนใจแล้ว ขอบคุณคนดูด้วย นะคะ ขอบคุณคนดูด้วย ซอสปูเลนะคะใส่ตะกร้าอะไรยืนยันนะลูกนะ ใส่ตะกร้าอะไรยืนยันให้หน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ แม่ไม่ไปงานบวชหรอไปค่ะเมื่อวานลงรูปแล้วนะแม่เกดลงรูปแล้วโอ้อีซื้อใหม่กันพุ่มแม่เกดได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่เกดซื้อมาค่ายน้องซื้อนะ <laughs> น้องซื้อนะเดี๋ยววันโอกาสหน้าแม่ไปสั่งมาค่ายจบใช่ไหมมีคนตักอ่ะช่วยใช่ไหมเออเดี๋ยวแม่เกดไปซื้อมาขายดีกว่าเดี๋ยวแม่เกดไปหาซื้อมานะ ไปมาเมื่อวานก็ลงรูปอยู่ว่าแม่เกดไปอ่านบทพี่บอลมากับข้าว